เมา โอเค อันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับมหาเศรษฐีนิปิยสมากิและสัทธานนท์ปิยสมาวดีนะคะอ่ะน้องโชว์น้องโชว์กิน น้องโชว์กินทุกคน วันนี้มาไลฟ์กล้องสดนะคะ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ทุกคน
ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์แต่แต่งหน้า
ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์แต่แต่แต่ต้องแต่งหน้านะคะ สวัสดีค่ะมันขึ้น
ไม่งั้นแล้วจะกลายเป็นผี
มันขึ้นหัวหัวข้อไหมคะว่าวันนี้มีส่งกาแฟกับวิตามินซี นะคะ ขึ้นไหมขึ้นไหมคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูโทรศัพท์ออร์แกนก็ได้ เดี๋ยวดูโทรศัพท์ออร์แกนก็ได้ แป๊บหนึ่งเด้อ ขึ้นไหมคะ ขึ้นมั้งเพราะมันขึ้นไอ้ตรงนี้แหละ น่าจะขึ้นแหละ แป๊บหนึ่งนะคะ อีกมีเวลาไลฟ์แค่ ปิยสมาวดี ปิยสมาวดี มีเวลาไลฟ์แค่ โอเค อาทีนี้ขึ้นนะคะ โอเค ขึ้นขึ้นขึ้น อะไรนะคะ
ยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ได้ล้างค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ กาแฟทุกคนวันนี้มีส่งกาแฟกับวิตามินซีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมีคนมารับที่วิไลนะคะ เดี๋ยวมีคนมารับที่วิไลเมื่อวานสั่งไว้แล้วเดี๋ยว วันนี้น้องไปเอาวิตามินซีกับกาแฟที่วิไลนะคะ ทุกคนอ่า อ่าทีนี้ เห็นไหมอันนี้มาโชว์หน้าสดนะคะ เนี่ยเกิดขึ้นจากการแพ้สารสเตียรอยด์อันนี้ยังเป็นรอยนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการแพ้สารสเตียรอยด์นะคะ แต่ว่าสิวไม่ขึ้นแล้วนะทุกคน เพราะว่าปุ้ยได้คู่นี้ สามตัวนี้จะช่วยให้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิว ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะสามตัวนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่ อ่าโอเคมาก ตอบโจทย์มากๆนะคะปุ้ยยังไม่ได้กินนี่เลยนะคะ นี่ทุกคนไม่แพงนะ แค่สองร้อยแปดสิบบาท อันนี้ก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะคะ มีสามสิบเอ็ดแคปซูลทุกคน เน้นเน้นอ่าคอลลาเจนช่วยดูแลผิว อันนี้คือกล้องสดเลยนะคะทุกคนอ่าไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เลยนะ ทุกคนอ่าวันนี้มาใน มันขึ้นหัวข้อให้ไหมคะ ขึ้นแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวนะ อ่า ไม่ เดี๋ยวนะ ไปที่ไหนอะมันต้องไปที่ไหน <laughs> ปุ้ยจะเอาไอ้นั่นน่ะ จะเอาข้อความอะ มันต้องไปที่ไหนอะทุกคน อ้าว ลืม ลืมไปแล้วว่า จะเอาข้อความไปไว้ที่ไหนนะคะ ทุกคนคะลืม จะเอาข้อความขึ้นหัว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ปุ้ยไม่เห็นคอมเมนต์นะ เดี๋ยวปุ้ยเอาของออร์แกนก่อน ปุ้ยไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าเห็นว่ามีคนดู แต่ไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะมันไม่ขึ้นให้ทุกคนนะ แป๊บแป๊บหนึ่ง ขึ้นให้ไหม ไม่ขึ้นน่ะ <laughs> อ๋อขึ้นขึ้นโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เห็นไหมว่าปุ้ยไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ทุกคนอันนี้คือสดจริงๆนะคะ สดจริงๆนะคะไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะทุกคนอันนี้ก็คือ อ่าไปส่งมันมันขึ้นให้ไหม มันไม่ขึ้นอ่ะมันต้องทำยังไงนะปุ้ยก็ลืมเนาะ ทุกคนไม่เห็นอ่ะ ปุ้ยไม่เห็นอ่ะ <laughs> นะคะสวัสดีค่ะวันนี้มีส่งกาแฟกับวิตามินซีนะคะน้องกินน้องกินโปรตีนแล้วเหรอลูก
กินแล้ว
กินแล้วนะคะ
เมื่อกี้ให้น้องกิน
เออแต่ว่าไม่เห็นไงสวัสดีค่ะคุณจียอนจะ อ๋อแสดงว่าปุ้ยไปไป ไปรอบที่สองอ่ะไม่ได้เขียนไว้ปุ้ยเขียนไว้ว่าวันนี้มีส่งกาแฟกับวิตามินซีที่ใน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 ข้อความแล้วปุ้ยจะเอามาอันนี้คือกล้องสดนะคะอันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เลยนะ พอไปวัดไปวาได้ไหมคะเพราะว่าเราจะโชว์ผิวเนี่ยอันนี้คือรอยจุดด่างดำที่ จากการที่ปุ้ยเนี่ย นะคะบีบเป็นแพ้สารสเตียรอยด์มาหนักมากๆแล้วปุ้ยก็บีบนะคะตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะผิวดีขึ้นเยอะมากๆแต่ว่ายังคงเป็นรอยดำอยู่นะคะแต่ว่าเขาดีขึ้นตามลำดับนะคะ หน้าปุ้ยดีขึ้นสองแคปซูลเช้านี้พลังงานนะคะได้ใช่ไหมพอไปวัดได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะจียอนเดือนหน้านะคะ จียอนต้องตัวเล็กแน่ๆเลย ดูในดูในเฟซแล้วจียอนตัวเล็กตัวเท่าพี่ฝนไหมจียอนตัวเท่าพี่ฝนไหม พี่ฝนตัวเล็กมาก พี่ปุ้ยอาจจะบอกพี่ปุ้ยปุ้ยตัวสูงปุ้ยสูงร้อยเจ็ดสิบเวลาไป เวลาไปกับพี่ฝนพี่พรแล้วแบบ ฉันเป็นเสาไฟฟ้าอยู่คนเดียว
เป็นเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าอยู่คนเดียว ยังไม่หักไปให้ลูกสาว ลืมเอาเอาเอารูปที่เป็น เป็นสารสเตียรอยด์ขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่ เพราะว่ารีบไลฟ์นะคะจะไปโรงเรียนแล้วกี่โมงแล้ว แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยอีกหนึ่งนาที <laughs> อีกหนึ่งนาทีได้ออกจากบ้านนะคะ รีบพูดนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ กาแฟปุ้ยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีลูกค้ามานัดมารับที่วิไลแล้วก็ แป๊บหนึ่งสิจ้าแล้วก็วิตามินซีนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับที่วิไลนะคะ เพราะว่าอ่าเมื่อวานเนี่ยปุ้ยได้ไลฟ์สดในเรื่องของการแพ้สารสเตียรอยด์ไปแต่ว่าเมื่อวานปุ้ยใช้ฟิลเตอร์ลูกค้าน่าจะไม่ได้ไม่ได้เห็นผิวจริง อันนี้คือผิวจริง ๆ เลยนะทุกคนนะคะ คือพี่ฝนกับพี่พรเนี่ยจะเห็นเห็นตั้งแต่ แพ้สารสเตียรอยด์แล้วนะคะ อย่าไปหาทำอย่าไปหาทำตามครีมกระแสนะ เพราะว่าจะหน้าพังแบบปุ้ย พอพังปุ๊บเราก็จะมาเครียดนะคะ พอพังปุ๊บเครียด อย่าแม้ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารเสริมก็ตาม ปุ้ยก็ไปกินอาหารเสริมตามกระแส ก็ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ ทุกคน จนมาเจอต้นตอต้นเหตุที่ทำให้ปุ้ยเนี่ย ผิวดีขึ้นเห็นไหมเห็นไหมคะ แสงอ่าแสงมันเข้าไหมนะคะ รีบพูดรีบพูดนะคะ ทุกคนค่ะอ่าเดี๋ยวปุ้ยจะจบไลฟ์แล้วเพราะว่าเจ็ดโมงแล้วต้องออกจากบ้านนะคะ เนี่ยทุกคนอันนี้ก็คือมาโชว์ผิวสดนะ ก็ได้นะคะ ใครใครอยากดูแลเรื่องผิวนะปุ้ยมาแป๊บเดียวนะคะ ใครอยากดูแลเรื่องผิวก็คือพัดนะคะพัดนะคะ วิตามินซีโกซีนะคะ แล้วก็คอลลาเจน อันนี้จะดูแลผิวได้ดีมากๆ ตอบโจทย์ผิวปุ้ยได้ดีมากๆนะคะ ก็เนี่ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นความที่เออแพ้สารสเตียรอยด์มาแล้วก็ผิวที่กระด่างกระดำมากๆเลยนะคะ ก็ได้คอลลาเจนตัวเนี้ย วิตามินซีแล้วก็พัดเนี่ยค่ะที่ทำให้ผิวอะดูดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาผิวแบบปุ้ยเนี่ยหนึ่งซองเห็นผลนะหนึ่งซองเห็นผลนะคะ แต่ปุ้ยมีปัญหาเยอะ แต่หนึ่งซองเนี่ยมันจะขึ้นกับผิวปุ้ยเนี่ยโอเคมากแต่หน้าปุ้ยเนี่ยใช้ระยะเวลาหน่อยนะ เพราะว่าแพ้สารสเตียรอยด์เยอะมาก อันนี้แดดแดดธรรมชาตินะทุกคน ถ้าใช้ถ้าใช้อ่า อันเนี้ยไม่ได้ใช้ Facebook นะ ถ้าใช้ แอปเนี้ยไลฟ์สดอ่ะอันนี้คือแบบจริงมากๆ ไม่ได้ใช้แอป อันนี้คือแบบจริงเลยนะคะสามสิบเก้าจริงเลยนะคะ <laughs> สี่สิบอ่ะสี่สิบแล้วกัน สี่สิบอย่าได้แผ่วทุกคนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยไปจบไลฟ์ก่อนต้องไป โรงเรียนแล้วเจ็ดโมงแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณมากขอบคุณจียอนมากๆนะคะ แล้วก็ ใครอีกสามคนที่ขึ้นลูกกระตามาแต่ปุ้ยไม่เห็นนะ ไม่ไม่ไม่ขึ้นว่าใครดู ขอบคุณจียอนมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ชอบไลฟ์นี้ทำไมรู้ไหมเพราะว่าเขาบันทึกได้แล้วไปใส่ใน YouTube ได้ใส่ใน อ่า อะไรนะ เพจได้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเก้านาที